สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังทดลองทดลองระบบน้ำค่ะ <laughs> ไหลดีได้อล่ะ ล้างท่อไปน้ำ <laughs> อันนี้สุดไหม เราต้องมีรางมาห้องอีกค่ะ รางห้องอีก อันนี้เราเฮ็ด เราอันเบิ่งใน YouTube แล้วเราก็มาเบิ่งมาเฮ็ด นี่ค่ะ ใช้ปั๊มเดียว แล้วก็มีตัวกรอง มีตัวกรองพร้อม <laughs> เพิ่นดีใจว่าซั่นว่าเพิ่นเฮ็ดสำเร็จ <laughs> อืม <laughs> อันนี้ซื้อเพิ่นมาค่ะ ร้านกว้างจังเลย So, are you proud with your work? <laughs>
Not finished yet.
Not finished yet.
Soon.
<laughs>
Soon.
Okay. ปล่อยให้น้ำมันไหลออก ล้างท่อไปนำ <laughs> ข้อยก็ว่าสิเอาเบี้ยลงนั่นแหละ บัดนี้รอเรารอเราเฮ็ดระบบน้ำว่าซั่น ทดลองก่อนว่าซั่นจั่งเอาลง เพราะว่าสิเอาอัน เบี้ยน้อยๆลงนี่ เพราะว่ามันถี่เนาะเราซื้อมาเพิ่นเจาะมาถี่ ก็เลยว่าสิเอาเบี้ยน้อยๆลงนี่ก่อน พอมันใหญ่แล้วเราจั่งย้ายมาใส่รางซุมซี้ซุมนี้มันสิกว้าง ถ้ามันต้นใหญ่แล้วเนาะ ซั่นเดะ คืออย่างอันเนี้ยค่ะข้อยเอาลงนี่เลย ตอนเบี้ย ตอนเขาเบี้ยน้อยๆเนาะ แต่เขาก็เริ่มยืดขึ้นแล้วล่ะ เริ่มใหญ่ขึ้นอยู่
So I think the snake is back now.
Snake?
Yeah.
You see have snake?
Water is, water is not flowing out. Last time we had a snake in the pipe.
Oh.
Mm.
But it's blocked.
Yeah, because it was a snake in the pipe. I think it go return now.
Sure. อืม ค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวจังมาคอยติดตามกันอีกเนาะค่ะเนาะ ให้เราเฮ็ดเรียบร้อยกัน ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า